สวัสดีครับ พบกับเซลที BMW Motorrad สาขาเชิดชัยออโต้เฮาส์ที่โคราชนะครับ วันนี้ผมพามารู้จักกับตัว F900 GSA คันนี้ว่ามีรายละเอียดเชิงลึกหรือว่ารายละเอียดต่างๆ ด้านไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับ เรามาเริ่มจากด้านหน้าของตัวรถก่อนก็คือตัวขนาดล้อนั่นเอง เริ่มต้นจากตัวล้อจะเป็นแบบซี่ลวดไร้ยางในนะครับ ขนาดของยางที่ติดรถจะเป็น 90/90 ขอบ 21 ก็จะเหมาะกับทุกสภาพพื้นผิวในการใช้งานแล้วก็
จะมีข้อสังเกตเล็กน้อยตรงจานเบรกนะครับที่จะมีขนาดวงที่ใหญ่กว่า จะมีความบางหน่อยนึงนะครับทำให้ระบายความร้อนได้ดี เอาไปลุยพวกทางโคลนได้ดีนะครับลุยน้ำได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับทำให้จานเบรกตรงนี้ยืดหยุ่นในการใช้งานระยะยาวค่อนข้างดีเลยครับผม
ส่วนระบบกันสะเทือนน่าจะเป็นโช้คหัวกลับ Upside-down นะครับ ขนาด 43 มิลลิเมตรระยะยุบให้มาถึง 230 มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเหมาะกับสายที่เอาไว้ลุยแบบ adventure บ้าง ทางดินบ้างนะครับ ก็จะเหมาะสมกับตัวนี้เป็นอย่างดีนะครับผม
และมาต่อกันที่ด้านหน้าของตัวรถนะครับ ปากเป็ดด้านหน้าตัวนี้จะเป็นพลาสติกยืดหยุ่นง่ายนะครับ ค่อนข้างเบาแต่ว่าแข็งแรงพอสมควรนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าเป็น LED ทั้งหมดแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายขวาตรงด้านนี้เลยนะครับผม ส่วนชิวจะเป็นชิวแบบปรับมือนะครับ สามารถปรับขึ้นและลงได้ 1 ระดับนะครับผม จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนต่อมาข้อดีของตัว F900 GSA คันนี้นะครับ นอกจากตัวรถที่จะขนาดใหญ่ขึ้นกว่าตัว GS ปกติแล้ว ตัวรถยังเพิ่มเรื่องของอุปกรณ์แต่งมาให้เลยเป็น crash bar เหล็กด้านหน้าแข็งแรงแบบนี้นะครับ ซึ่งฉีดสเปรย์ป้องกันสนิมแล้วเรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างที่จะดูสวยงามแล้วก็ป้องกันตัวเครื่องได้อย่างดีนะครับผม ต่อมาเรามาดูที่พักเท้าสำหรับคนขี่กันนะครับ ตัวที่พักเท้านี้จะเป็นแบบหนามนะครับ เวลาเราใส่รองเท้าบูทหรือว่ารองเท้าที่ไว้ขี่มอเตอร์ไซค์จะพักได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ลื่นเวลาขับขี่ในช่วงถนนเปียกนั่นเองนะครับ
อ๋อ ผมลืมบอกไปนะครับ ตัวโช้คหน้าจะเป็นโช้คแบบธรรมดาไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับ แต่ว่าข้อดีของเขาคือสามารถปรับเรื่องของ Compression Rebound และ Preload ได้นั่นเองนะครับผม
ส่วนตัวกุญแจก็เป็นแบบ keyless นะครับ น่าจะเป็นมาตรฐานเดียวกับ BMW ที่เป็น Big Bike ทุกรุ่นแล้วนะครับผม
ส่วนต่อมาจะเป็นประกับแฮนด์ทางด้านขวานะครับ ปุ่มแรกทางด้านบนจะเป็นปุ่มปรับความร้อนอัตโนมัติของแฮนด์ทั้งสองด้านนะครับ สามารถเปิดและปิดได้ ต่อมาจะเป็นปุ่มโหมดตรงกลางนะครับ สามารถปรับตั้งค่าการใช้งานได้ถึง 6 ระดับด้วยกันนะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายเป็นโหมด Start Stop ของตัวรถนะครับผม และส่วนต่อมาจะเป็นประกับแฮนด์ด้านซ้ายนะครับ เริ่มจาก Multi Controller นะครับ เรียกง่ายๆว่าวงล้อหมุนนั่นเองนะครับ ใช้ควบคุมหน้าจอเปลี่ยนโหมดหรือว่าปรับเซตค่าต่างๆ
ปุ่มเมนูสามารถกดขึ้นลงได้นะครับ กดลงคือตกลง กดขึ้นคือยกเลิกนั่นเองครับผม และปุ่มด้านข้างกับปุ่มเมนูนะครับ ด้านบนกด 1 ครั้งจะเป็นการเปิดปิด Traction Control นะครับ รูปที่เป็นโช้คนะครับ สามารถปรับความสูงต่ำของโช้คและปรับความยืดหยุ่นของโช้คได้นั่นเองนะครับ
ความจุถังน้ำมันของ F900 GSA นะครับ ถ้าเป็นตัว F900 GS ปกติจะจุได้ที่ 14.5 ลิตร แต่ถ้าเป็นตัว GSA จะจุได้ที่ 23 ลิตรนะครับผม วิ่งได้ประมาณเกือบ 500 กิโลนะครับ ต่อน้ำมัน 1 ถัง
และมาต่อกันที่ช่วงท้ายของตัวรถนะครับ ตัวรถนอกจากจะใส่ crash bar ด้านหน้ามาแล้วยังใส่ rack ท้ายด้านหลังมาให้ด้วย ทั้งเป็น rack ด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ด้านบนหนึ่งนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถติดปี๊บเพิ่มแบบนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เราติดปี๊บมาให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ
แล้วมาดูกันต่อที่รายละเอียดของตัวล้อหลังนะครับ ขนาดจะเป็น 17 นิ้วนะครับ ล้อซี่ลวดไร้ยางในเหมือนกันนะครับ ขนาดยางติดรถจะอยู่ที่ 150/70 ขอบ 17 เป็นดิสเดี่ยว 265 มิลลิเมตรนะครับ เป็นคาลิปเปอร์เบรก 1 ลูกสูบ ส่วนโช้คด้านหลังนะครับ จะเป็นสวิงอาร์มอลูมิเนียมกับโช้คเดี่ยวพร้อมระบบ rebound และ preload ครับผม และภาพรวมของ BMW F900 GSA คันนี้นะครับ จะเป็นประเภทเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 895cc ระบายความร้อนด้วยน้ำ 105 แรงม้า 93 นิวตันเมตรที่ 6,750 รอบนะครับ มีเป็นเกียร์ 6 สปีดพร้อมระบบ Quick Shifter ขึ้นลงเลยนะครับ
และปัจจุบันตอนนี้เชิดชัยออโต้เฮาส์ของเรามีรถทดสอบหลากหลายรุ่นของ BMW ด้วยกันนะครับ มีทั้งตัว R1300 GS และ F900 GSA ให้ทดลองขี่ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ มาทดลองขี่ feeling ดูก่อนว่าชอบหรือเปล่า ลองมาปรับโหมดเล่นดูก่อนว่าถูกใจหรือเปล่านะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อ และถ้าลูกค้าสนใจก็จะมีแคมเปญพิเศษดีๆ มอบให้ลูกค้าทุกๆท่านที่สนใจสำหรับโปรโมชั่นแคมเปญนะครับ ถ้าพี่ถูกใจอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงวันนี้เซลทีลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ